อ่าสวัสดีสวัสดีพ่อพี่น้องทักทายสวัสดี เอฟ ซี สุขุมสุขคนเนาะ วันนี้พวกพ่อกับบ่าวเอพี่น้องให้หน้าให้ตาไปเฮิงกันเนาะ วันนี้บ่าวเอก็มาเปิดคลิปอยู่หลังบ้านพี่น้อง หมองควนขั้วเนาะ อ่าบ่าวเอ มาเฮ็ดของกินพี่น้องกำลังเลิกจากงานเนาะ หน้าตาอย่างส้มๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย ก็หลังจากไปลงคลิปไลฟ์มือเนาะว่าสาเหตุไปย้อนหยังก็หายหน้าหายตาไปจาก YouTube ป่า หลายเดือนอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นย้อนหยังก็โทรศัพท์บ่เอเป็น หน้าจอแตกเนาะโทรศัพท์พัง เลยบ่ได้ลงคลิปมันแบบมันตัดคลิปบ่ได้นะพี่น้อง บ่เอก็ คิดอ้อมๆอยู่นอนบ่หลับหลายหลายมื้ออยู่ว่าสิโพสต์คลิปบ่ได้ก็ มื้อนี้ก็เอาโทรศัพท์น้องเอามาถ่าย ตัดคลิปได้ส่งได้อยู่นี่เนาะ
อ๋อตัวมีผักเทียม
มื้อนี้บ่เอสิมาอบไก่พี่น้อง
มีผัก ก็มีผักเทียมนี่
ไป
เฮ็ดอะไรนี่ เราเตรียมตัวได้เลย
เอาคลิปนี่หมูไว้เนาะโอ้ย
เป็นยัง
ไก่ มีไก่พี่น้องพี่น้องเนาะ
เป็นยังไงล่ะ
ไก่ แล้วก็ ใบบัว ทาง ทางหมอทา
มีผักเทียมนี่ตำมะฮุงนี่แซ่บเลยนี่
ทางนี้ก็จะเป็น ทางเห็ดเนาะเอาสบายดีดิ
สวัสดี
เป็นน้องของหมอเอนี่นี่นะพี่น้องน้องของหมอเอเนาะที่มาเห็ดงานประเทศไทยว่าเอมาอยู่น้ำเนาะ
เรือจันได้แล้วงามนี่
เป็นหมอ หมอเห็ดกินเนาะหมอล่างนี่ก็เครื่องเคียงเนาะสมุนไพรพี่น้อง ปะ หายหน้าหายตามาจาก YouTube หลายหลายเดือนเนาะ กามื้อนี้กลับมาพี่น้องเอ้ย กาสิมาเฮ็ด YouTube เป็นปกติเนาะก็เสียงก็สิดังแน่เนาะเพราะว่ามันเป็นโรงงานแหละมันเป็นมีตู้ลายเนาะ นายซุ่มๆแน่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเบียกแบบ หนักเติบ คิดฮอดคิดฮอดบ้านนะพี่น้อง อ่ะโคตรแล้วเนาะ กับเบียกงานบ่เอเนาะพี่น้องก็จะเริ่มเขาลงตัวแล้วเนาะก็เริ่มแบบปรับตัวเขาไล่เนาะพี่น้องเอ้ย เริ่มปรับตัวเขาไล่แน่ละ เดี๋ยวตั้งมานั่งก่อน เริ่มปรับตัวเขาไล่แน่แล้วแล้วก็ มาเมื่อแรกพี่น้องน้ำไว้กินน้ำอะไรกับน้ำแบบสันไดนะพี่น้องแบบน้ำปิดในห้องน้ำมากินบ่ได้ดี มันมิน มาเดี๋ยวนี้ก็แค่แน่พี่น้องเอ้ยกินได้ละธรรมดาเลยเดี๋ยวนี้ หักอย่างหนึ่งพี่น้องแดดประเทศไทยเนาะอู้โคตรร้อนได้ จนแบบคิดได้แล้วนะร้อน ตากเครื่องบ่ได้คืออยู่ลาวแล้วตากเครื่องเกี่ยวข้าวสำไรกะสู้ได้มาอยู่นี่โอ้ตากบ่ได้อยู่นี่ เป็นเป็นลมอย่างเดียวฮะ <laughs> บ่มีบ่มีหดลมอยู่นี่ นอนแต่ละคืนจักเหือแตกอยู่พี่น้องเอ้ย พัดลมกะสู้ชีวิต <laughs> ต้องเฮ็ดกินเองเนาะเราบ่มีเงินเฮาบ่มีเงินซื้อข้าวกิน <laughs> จนช่วงนี้ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่ง ไปฮอดตอนเฮ็ดกินเด้อเนาะ นี่พี่น้อง เราต้อง ซอยแนวนี้ เอาบ่กอง โอ
บ่
้
ข่อยบ่ปานใด
อืมพี่น้องเอ้ย ซีมือน้องไว้เนาะ อยู่คนวิทยาแม่เฮ็ดให้กินมาไม่เดี๋ยวน้องไปน้องเฮ็ดให้กินซะ
สบายสบายเกิน
<laughs> ทางนี้ก็จะเป็นแบบ หมอเนาะมันคือบ้านเราเองนะลังทานเอา อยู่นี่มันโพดไว้ มันใส่แก๊ส เอาละพี่น้องตอนนี้ก็ ร่างตำเครื่องเคียงเนาะ สมุนไพร ลองน้องโซ่ซีมือเฮ็ดให้กิน นี่พี่น้อง โอ้เสื้อกับบอกพริกลายจัง มันจะเป็นหมองเพื่อนขั้วเนาะหมองเห็ด หรือว่าเฮ็ดงานนะนะพี่น้องแล้วก็มีหมองเห็ดกินน้ำ ไก่ไก่พี่ไอ้นี่พี่น้อง <laughs> ไก่เขาถิ่มแล้วมาเอากิน ไม่เขาถิ่มเงี้ยไก่ไม่ก็ ถือว่าเศษมันไม่น่าพี่น้องเขาให้กินเนาะ
จริง
มันเหลือ
จริงที่เขาฝาก
เราต้องพูดสุภาพนะเขาว่า <laughs> ผมมาอยู่ไทยตั้งโดนเติบ
ผมอยู่ไทยจำนวนมาก
นี่แหละพี่น้อง ว่าเอกเฮ็ดก็อยู่โรงงานเนาะ หลายคนถามมา อยู่ไรว่าอยู่ไรพี่น้องก็บ่ได้เมื่อยบ่ไรเนาะ บางมือก็เมื่อยบางมือก็บ่เมื่อยแหละพี่น้องเอ้ยบางแล้วแต่งานเนาะงานสิหลายกันสิน้อย วันหยุดบ่อีบ่เขาถามว่าวันหยุดบ่อี วันพุธพี่น้องโทรมาดินน้ำบ่อีไรพี่น้องเอ้ยบ่อีว่าวันพุธเนาะ เดี๋ยวบ่เอสิ โพสต์ ลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์พี่น้อง ใส่เบอร์ไว้เนาะแต่ว่าโอ้ติดต่อบ่เอบ่ได้เดี๋ยวบ่เอสิเอาเบอร์ไว้เนาะ นี่พี่น้อง อยาก รอๆหน่อยนึง <laughs> บ่ได้โพสต์คลิปเพิ่งจักจังไรพี่น้องบ่ได้เว้าแบบว่าบ่ได้เว้าในหน้ากล้องเฮิงน่ะอยากเขินๆแหน่หน่อยหนึง ไปพี่น้องได้ไปเจอกันตอนเฮา เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่พี่น้อง ทางนี้สิเป็นแบบพวก ใบจัก ทางประเทศไทยเอิ้นใบเนาะบ้านเฮาเอิ้นอ่า ผักหอมหอมจีนเนาะ หอมจีนแล้วก็ต้นหอม แล้วก็ ใบขี้หูดบ้านเฮาเอิ้นใบขี้หูด เอาสิมาปรุงเนาะข้างในพี่น้องเป็นเพื่อนครัวเนาะ ดีกว่าบ้านไว้หลายอยู่ มองเห็นงานครับพี่น้องยามกลางเว้นคนเต็มเนาะแถวนี้พอเอนอนอยู่เทิงนี่เนาะ นอนอยู่ข้างเทิง ไปห้องน้ำปะ ตู้
ไม่รู้
หน้าวะ
อ่า
หน้า เนี่ยพี่น้องเลยหน้า หน้า ตู้ ไปไปปรุงเลย การเลย เอาเอาลงเลย
ไปเปื่อย
โอเค มันคือหวานนะพี่น้องเลย <laughs> อะไรก็สัวไก่
น้ำได้ผล
เอ้ยพอดีเลยเพื่อมันวกแล้วก็ไก่เปื่อย นี่เดียว อะไรอะไรกูเสียบไปเฮ็ดเสียบเอาอยู่แล้ว เอาก็อีถาไปประมาณมันใกล้เปื่อยป่ะเนาะถึงจะมา ต้นหอมโอ้เผาใส่เนาะ นี่แหละพี่น้อง ครับ ที่เป็นอย่างนี้เนาะอยากไปพอกันตอนเฮากินเลยเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิเป็นจะได้สีแซ่บหรือสีเข้มพี่น้องไป
เฮ้ยคนเดียวเห็นบ่เสียบ่สิของน้ำเห็นต่อ
เนาะพี่น้องเนาะไก่เอากันสีแล้วนะ
ที่ว่า
มีผู้คนเพิ่มมากผู้นึงพี่น้องเอาที่สบายดี
สบายดี
สบายดีนู่นไปดี
สบายดีพี่น้อง
นี่ก็คนบ้านไก่พอเองเนาะแต่ว่าบ้านบ้านน้องไผ่พี่น้องบ้านโคกอะข้างๆบ้านพ่อเองเนี่ย
บานขาเนาะ
เออบ้านคาบ้านคา
โอ๊กไก่เป็นตะแซ่บนี่
ลงไปพ่อแหละเมื่อละ
เนี่ย บอยกูกินน้ำเลย
จะนื้อหน่ายแล้ว
เออ
กันไม่หมด
เดี๋ยวพี่น้องตามมาเนาะมาเปิดเบิ่ง
เป็นยังไง
ครับ
มาไปแล้วนะ
โอ้
ครับ ไม่ที่เข่าดิ
พร้อมป่ะ คนคนคน
มนุษย์มนุษย์
ไลฟ์สดหมดเลย
เข้าบ่เอ็น
คนคนคน น้าหอมป่ะ น้ำไม้กระต้มไก่ พระรามบกไปแล้วไป นี่พี่น้องได้พอกันตอนกินโดนเนาะไป ดีสิ นี่เนาะพี่น้อง
คือเฮา
นี่ก็เป็นแบบ
เต็มพื้นอยู่เลยนี่
เกินครัวเนาะไปมองกินเขาเอาเอง ครับ ไปไทยกองนาพี่น้องเอ้ยไทยกองรังหมดได้ โอ้หอมป่ะ อ่าที่มันมืดแน่เนาะ ดิเปิดดิ มา คือ
เออกินข้าวก่อน
ปลาทุโอ้โอ้เหี่ยว
เอาสบายกันกินข้าว
เนื้อพี่น้อง โอ้ อายออก
มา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 กินข้าว
โอ้หอมป่ะเอาตักเบอร์กินดา เอาก่อน
เศร้าอะไร
นะ
เอาไหม
<laughs> ตักไหม
มามาสิดัง
ถั่วใหญ่นี่
ใส่ตัวใหญ่เลย
ไปไหน
เอามามามาตัวใหญ่ เสียกินนี่
นะเดี๋ยวเบิ่งตัวเองใน YouTube ตักตัก
บ่วงไม่ใช่แบบ
โอ้งามเว้ย กล้องไอโฟนงามเว้ย
ไหน
เอามานี่นะ
เปิดโรงงานไว้นะ
ยังมอง
ไปตักไหม
ยังมองที่ตักยังมองยังมองมาอยู่พี่
ยังไงวะมอนี่วะ ซื้อว่าไหวสิ้นเดือน โลหนึ่ง
โอ้คือดีว่ะ น่ะ
คือบ่
มันเห็ดเปะอยู่แล้วมันเห็ดมันสองจากโลด
ต้องห่วง
ต้มสดอบสดน้ำ
เขา
<laughs> อบสดน้
น้ำกับแมน ใส่น้ำหน่อยเดียวเนาะ
โย่
ำพูดใส่หมอด้วยดูละ
ว่า
โอ้ไรเนาะคารา
ว่าซื้อว่าไหวบ่อย
คารัม
คือคลำ แซ่บบ่
หอมเซฟยังเท่าอีกสิ
โมแจกโมซีมเนี่ยไม่เดี๋ยวเสียผู้เลยแต่กินน้ำ
โอ้เขาไม่หมอนี่หอมอีดีเนาะ
เอาลงไปสุดยอด สุดยอด
รุ่มสาวจะไฟใหม่หมอเขา
ไม่มันอยู่อยู่แล้ว
กำลังไหลพิ้วเนาะ
ไอ้คิว
ใช่เยอะเขาใช่ เด้อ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 
บ้าหน้าตาพี่น้อง นี่เขาซื้อเอาเนาะ
กินได้ได้กินน้ำกัน
เอออะไรกิน
เออ
อ่า เออ
เห็ดเป็นอะไร
พี่น้อง
เอาไอ้หมอแซ่บวี
หิวขนาดเลย
อืมหอมจะไฟใหม่หมอ <laughs> ร่มเช้าไฟใหม่หมอเขา
เย็ดยักษ์เตือเลยนะ รวมเช้าเลย
เขา
อืม
จะหาเห็ด
มาพี่น้องมามาที่เขา
โมบอยไปเจอนึง
ต้องไปเยอะเอาไปนั่งเนาะ แล้วก็ไปซื้อยังไงข้างนอกไปซื้อเขากับป้อน ไปซื้อเขาไปซื้อเขา
จับมา
ปลายนี้ไปผ่าก็
เสียวนะเขาไฟหมอ
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ที่เพียงสนิทเนาะ คุยยังมากๆนะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าว่าเอทีเฮ็ดคลิปแบบยาวๆเนาะ
เพื่อนออกไปนั่งเนาะ
ก็
แต่โทษมียังแต่โทษมี
มือต้องเห็นเบียร์คือเก่าพี่น้องอย่าลืม คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเบิ่งโฆษณาไว้เอพี่น้องเบิ่งคลิปไปยาวๆเนาะ บ๊ายบายพี่น้องพบกันคลิปหน้าเนาะ